ROV นะ ก็อยู่กับพี่วินคนดีคนเดิมคนนี้ ไม่รู้ใครเล่นเป็นป่ะนะ ดูจากการที่เราเล่นบ่อยหรือไม่เล่นบ่อยก็คือไอ้รูปใบโพธิ์นี่ทุกคน <laughs> ไอ้คนที่ไม่ค่อยได้เล่นมันจะมีอันนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราจะลองมาดูว่าผมกับพี่วินจะไปรอดหรือเปล่า
ทำไมที่ถึงกลับมาเล่นมา
ไม่รู้ก็อยากเล่นเฉยๆดิเลยผมอยากเล่นอ่ะโอ้ยถ้าขนาดไม่ได้เล่นนานแน่ๆอยู่ Diamond สอง <laughs> ทำไมมันไม่ตกไปอ่ะ
แรงที่ต่ำสุดแล้วหรือเปล่า
โอ้แรงต่ำสุดลองโอ้ขนาดขนาดผม Diamond พี่บอกว่าต่ำสุดแล้วของพี่มันจะขนาดไหนวะนะเฮ้ยตัวไหนมันโกงมั้งอ่ะไม่รู้อ่ะถ้าเล่นแท้งมันก็จะน่าเบื่อหน่อยนะแพนด้าเหรอแพนด้าเล่นในคอมหมอไม่เอาตัวอะไรดีนะ
วิ
อยากเล่นตัวอะไรดีพี่วินผมเล่นตัวอะไรดีวะทุกคนตอนนี้ผมจะไม่รู้นะครับว่าผมจะเล่นตัวอะไรดี
เล่นนี่เด ลุงพลไง
ลุงพล <laughs> เอาไปไกลๆดิมันต้องเป็น fighter เนาะ offlane offlane ต้องเป็น fighter แต่ไม่รู้ว่าผมจะเล่น fighter ตัวไหนดีนะครับตอนเอ่อที่จะเล่นที่ผมคิดเอาไว้นะน่าจะเป็นตัวนี้ปลาไหลปลาไหลไม่รู้มันชื่ออะไรอะลืม
ไม่ไม่ต้องสนใจทีมเลยนี่แหละ
<laughs> มันต้องปลาไหลหรือตัวนี้ดีเฮ้ยผมว่าเอาโอเมนไปเลยดีกว่ามะโอเมนนี่แหละขอฟาร์มก็ฟาร์มสิผมฟาร์มเลน
เอาละ
<laughs> ทุกคนทุกคนดูกรอบเลยครับผมผมกรอบเพชรลิงกรอบเพชรช้างกรอบเพชรไอ้นี่อะไรอะแรดขอบเพชรไอ้น้ำสีม่วงดูพี่วินดิครับเออหือหัวหน้าทีมอะพี่
คือกูละคือคือกูไปจากวงการนี้นานแล้วเว้ย
<laughs> นานคือคือนานมากนะครับพี่วินไม่ได้มาเล่นนานมาก
เป็นปีอ่ะกูพูดอย่างนี้ดีกว่าปี
ใช่ใช่
ไม่ได้แตะเลยปีนึงเต็มๆอ่ะ
เราไม่รู้นะครับว่าเราจะเล่นกันได้หรือเปล่าเกมนี้นะเพราะว่าเราไม่ได้เล่นกันมานานมากผมก็ไม่เล่นนานนะทุกคนตั้งแต่ผมไปติด อาร์ วี อ่ะก็เกือบปีกว่าที่ผมไม่ได้มาเล่นมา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 อันนี้เล่นในคอมนะครับไม่ได้เล่นโทรศัพท์นะเพราะว่าในคอมมันภาพมันน่าจะชัดกว่าหรืออะไรกว่ามันถ่ายมันง่ายอ่ะผมก็เลยเล่นในคอมนี่แหละแล้วผมจะอัพเป็นนี่ก่อนแล้วกันนะครับเอ๊ไม่รู้มันคืออะไรนะตอนนี้ผมน่าจะเจอมอทอสหรือไม่ไม่มอทอสก็นี่แหละสกัดสกัดดาวอยู่
กูเดินไม่เป็นว่ะ
<laughs> เดินไม่เป็นเฮ้ยพี่เดินมาดิเฮ้ยพี่
เฮ้ยเฮ้ยมึงดูดิ ไอ้ลิงไอ้ลิงมันเต้นบีบอยอยู่ฐานนะแบ๊ก
เอ้ ยลิงไม่ได้ดีบอยหนามันมันฟ้าไม่ใหญ่อะลิงอะเอ้ยลิง <laughs> เอ้ยตาแรกก็ยับ
แป๊บนึงกูตั้งค่าปุ่มก่อน
โอ้โหทางคาปุ่มเอ้าแล้วฟาร์มฟาร์มไม่มา
กู
<laughs> นี่แหละเหตุผลที่ผมเลิกเล่นนะพี่แต่ถ้าเล่นถ้าเราเล่นตัวใกล้ๆนะครับเราปรับเป็นใกล้สุดน่าน่าจะดีเป็นไงความรู้ยังมีอยู่นะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ดูนะครับว่าเขามาเวทหรือเปล่าเฮ้ยไม่มีใครมาเวทมาพี่บิน
กูเดินไม่ได้กูเดินไม่เป็นเลย
<laughs> อ๋อตั้งค่าเร็วๆตั้งค่าเร็ว <laughs> ตอนมาก็ไม่ตั้งค่าโอ้ดีที่มาหมดธรรมดา เพราะว่าไปหมดแรงกันไม่ได้ตีตีตีมาดิก็มาดิก็ก็มาดิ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 มอทอสอ่ะแต่แต่มอทอสถ้าเรานึ่งหนึ่งกับมันเราเราสู้ยากอยู่นะทุกคนเฮ้ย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  <laughs> เออเจ้าน่ะเข้ามาดิเข้ามาดิเออตัวไอซีคิวไอ้เดินหนึ่งตัวเดินหนึ่งตัวหนึ่งตัวโอ้โหกด skill สองไม่ทันโอ้ถ้ากดทันเมื่อกี้น่าจะรอดโอ้ยอย่างน้อยก็ได้หนึ่ง kill พี่มา
กูเดินเองแล้วเนี่ยกูเดินเองแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่มาเองทำไมวะเอ
ไอ้สัตว์
อนะครับปุ่มก็ตั้งค่าปุ่มเหมือนตั้งค่าปุ่ม Free Fire นะ
ไม่เว้ยมันหาที่ตั้งค่าไม่เจอเนี่ยไอ้สัตว์เดินอยู่ไหนวะ
โอ้ แล้ว
เอาแล้วเอาเอากูละเล่นกูละ
อยู่แล้วบอทเล่นแล้วบอทเล่นนะครับคนเฮ้ยเฮ้ยอย่าจะยุ่งพี่บินพี่บินยิงพี่บินยิงยิงยิงเอ้ยได้หนึ่งตัวแล้วเว้ย
บอดยิงบอดยิงไอ้สัตว์บอดยิง
เอ้ยบอทยิงกันแหละบอทยิงกันแหละเออฮาหน่อยเออฮาหน่อยโอเค เฮ้ยลิงมาว่ะลิงมาแล้วลิงมาแล้วลิงมาแล้วมาตีป้อมตีป้อมตีป้อมลิงตีป้อมตีป้อมตีป้อมดิตีป้อมอย่าไปตีคนดิลิงลิงแม่งโคตรหิวคิวเลยทุกคนตอนนี้พี่บินกำลังตั้งค่าอยู่นะครับก็รอเขาหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวกูกลับมาพังงาดให้ดูเว้ย
มาดิสกัดสกัดดิสกัดเนี่ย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 ไก่ยืนนิ่งเนี่ยไก่ยืนนิ่งเนี่ย <laughs> โดนพี่บินโดนพี่บินโดน
โอ้โอ้โอ้ย
เนี่ยเนี่ย
โอ้ ไอ้เชย
สามรุมหนึ่ง
แม่งกูตั้งค่าปุ่มอยู่
สามรุมหนึ่งเฮ้ยลิงเฮ้ยลิงโคตรห้าวเฮ้ยลิงห้าวจริงโอ้โหโอ้โหโคตรห้าวช็อตเมื่อกี้โคตรห้าวการเล่น offlane นะครับแล้วก็แบบว่านานๆไป gank ทีนะทุกคน <laughs> เราต้องทำเลนเราให้ดิเราสกัดมันอยู่ตรงนี้ตลอดเลยเหรอวะฮัลโหล โอ้ยเดี๋ยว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 เนี่ยเนี่ยก็มาดิครับอุ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยขังมันไม่ได้เหรอเอาเมื่อกี้กดขังตอนที่มันอันนี้มันไม่ได้โอ้ยแต่ไปว่ามันเกมนี้มันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างวะเนี่ยเออโดนโดนพี่วินโดนพี่วินโดน โดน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 
คุยอะไรพวกมึงคุยอะไรนี่ไงสัตว์นี่เจ็บไปดีเจ็บไปดีสัตว์เจ็บไปดีไก่เอ้ย
เอาเอาเออโอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
มึงคิดว่ากูเล่นไม่เก่งเหรอไอสัตว์ใครจะเล่นเก่งเท่ากูแล้วประมาณนี้
วงการแบบว่าสุดสุดทุกเกมใช่ปะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวอะไรวะเฮ้ยใส่ใส่ skill มั่วเฉย
มาพี่วิน พี่วินแอบพุ่มแอบพุ่มแอบพุ่มพี่แอบพุ่มของผมมัน ulti ของของผมมันอันนี้มันขังไงเวลานั้นอ่ะเราแอบพุ่มเออใช่ใช่มันจะ
โอ้ดีเลยนะ ใช้ ulti
combo กับ ulti พี่ไง
ใช้ ulti ผสม ulti เลยนะ
นี่ไงนี่มาแล้วมาแล้วเฮ้ยนี่
ใจเย็นที่มันยังไม่มาไม่ใช่เออ
อ๋อยังเหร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 อกลับมากลับมากลับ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 ผมเอ๋ยอยู่ผมเอ๋ยอยู่
ulti กูนั่นยังไม่มา ได้แล้ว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  ulti มาแล้ว ulti มาแล้วเอาเลยเอาเลยล็อกได้บ้านล็อกได้บ้าน
ได้แล้วได้แล้วโอเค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 รอก่อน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 รอรอมันห้าวก่อนพี่ใจเย็นดิมันห้าวก่อนถ้ามันถ้ามันห้าวเราเอาเลยนะโอเคปะนี่ไงนี่ไงมามามาพี่มามาอติติอติติติอติไปไหนพี่อติไปไหนวะน่ะ
ได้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  นี่ไงนี่ไง
อติไปไหนวะ เฮ้ยได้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 พี่พี่มาตีตีตีเฮ้ยจะตายผมจะตายผมจะตายเฮ้ยตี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 เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วโอ้ยเฮ้ยนิดเดียวโอ้นิดเดียวเองโอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยวิ่งกันตีไม่โดน เฮ้ย ตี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 อยู่ตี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 อยู่ เจ็บมากเจ็บมาก จะแตกแล้วจะแตกแล้ว โอ้ยเอ้ยเพราะอันตีมึงนั่นแหละเบก
โอ้อันติพี่แหละพี่เล็งไปไหน
ไอสัตว์ ไม่เข้าวงสักอันเลย
โอ้
ไอสัตว์เอ้ย
อันติ
เฮ้ยคนเราต้องมีหลงลืมกันบ้างดิพ่อไอ้เหี้ย
โอ้ลืมขนาดนี้
เฮ้ยตีมาแล้วตีมาแล้วรอบนี้ไม่พลาดไม่พลาดเอาอีกอีกอีกกำลังมันเลย
เออ เมื่อกี้พูดงี้เอาเฮ้ยพี่วินพี่วินพี่วินเอาพี่วินเอาพี่วินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดีมาดีมา
โอ้ยกับโดนกับโดน เรียกคอมเบอรี่เรียกคอมเบอรี่เฮ้ยเรียกคอมเบอรี่
มาดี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 กรุ๊ปรีกรุ๊ป
นี่ไก่เอ
เฮ้ย้แรดอ๋อแรดแรดอ๋อได้ว่าได้ว่าทีมมันเมื่อกี้เกือบใส่แล้วนะมาพี่วินพี่วินนะเอานกเอานกพี่เอานกเอานกเอานกพี่นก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 เอ้ย
ยเจอกันหน่อยนะ เออเราดันเราดันป้อมนะ ไม่กูกูเคลียร์คลิปดีไหม
นี่ไงนี่พี่มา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 อติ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 เอออติไปไหนอีกแล้วพี่อติไปไหน
เอาเลยนะนะ เออ แตกอยู่ตายได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้กับผีดิพี่ผมคนเดียวเลย
นี่นี่ ไม่โดนอยู่โดนอยู่
โดนอะไรวะนะแต่ผมกลับบ้านก่อนเออทำไมทำไมทำไมเล่นเกมแล้วแล้วมันแบบว่าเจ็บคอพี่
ไอ้สามตัว ไอ้สัตว์แม่งเอ้ยมาสามตัวเลย่
อาสามตัวเลย
ไอ้รัดไอ้รัดมึงหนีได้เออไอ้รัดก็ตาย
แลดเรียบร้อยอุ้ยน่าจะได้โอ้โหเป็นไรไม่เป็นไรถือว่าได้อยู่นะการกลับมาเล่นครั้งนี้อุ้ยฮันแน่ฮันแน่
นี่
เข้ามาดีเข้ามาดีรู้นะจะต่อยอ่ะหลบซ้ายหลบขวา เดี๋ยวเราพี่ชายมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สองครั้งแล้วนะพี่พี่มาโดนสองครั้งแล้วนะพี่มันอุตส่าห์เป็นวงกลมอ่ะพี่พี่เลี้ยงก่อนได้ปะอันติผมขอร้องเถอะ
เล่นก่อน
ผมขอร้องเถอะพี่
ได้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 
เออ
ได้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 จัดจัดดิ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 
ใจใจเย็นดิใจเย็นดิใจเย็นดิอุ้ยน่าจะ flicker มาวะ flicker มาน่าจะดีมามามาพี่มาไม่มาอุ้ยมันสลับเลนปะน่ะ
ได้ได้มึงขังให้ได้ก็แล้วกันจัดให้
เฮ้ย ทำไม carry มันโหดจังวะเอ้ยมาดิพี่เล็งเล็งก่อนเล็งเล็งเออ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 
ชิวๆครับ ชิวๆครับ
ไอ
ชิวๆครับชิ้วๆครับ
ไอ้ก็แบบ
ยังไงยังไง
อืมสุดยอดสุดยอดสุดยอดผมคนเดียวผมคนเดียว
สุดยอดเลยนะ
ไม่เกี่ยวพี่หรอกตีตีพี่พี่พี่เลยยาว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 พี่ยาว
นี่ไงนี่ไงดันมาเลยดันมาเลยดันมาเลย
ยาวยาวเลยยาวยาวเลยยาวยาวเลยมามามาเฮ้ยตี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 โบ๊ะบะ
โบ๊ะบะโบ๊ะบะเฮ้ยระวังออกมาจากมาจากป่านะแบ็คไอ้เหี้ย
โบ๊ะบะเฮ้ยไม่ไม่ไม่ออกมาไม่ออกมาไม่ออกมาตีตีตี
เฮ้ยไอ้เลสไอ้รัดไอ้รัดไอ้รัดไอ้เลสไอ้เลสมันจะมาไอ้เลสมันจะมา
เฮ้ยเอาถอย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 พี่ถอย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 พี่ถอยถอย
เฮ้ยแตกแตกแตกเอาป้อมก่อนแล้วเข้าไปสวยสวยสวยถอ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 ย
ถอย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 มา ใช่โอ้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้กูหูอ่ะดูดิเขายังไม่ได้ตั้งป้อมเลยพี่เลนคนอื่นอ่ะพี่ดูเลนเราดี
ยอดไปเลยนะ
สุดสุดยอดนะโอ้เขาตายกันรัวๆพี่เอาเลนกลางปะ
เลนกลางต่อได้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 
ใช่ มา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 
ไอเวียนไอเวียนมันเฝ้าเลนหรือเปล่า
มาดิมันเฝ้าเลนโดนผมขังอ่ะเอาดิ
ถอยอยู่ถอยอยู่ถอยอยู่
เอาบูเอาบูเปล่าเอาบูเปล่าเออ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 เอาเลยเลยเอาเลยลิงไม่อยู่ลิงไม่อยู่ลิงไม่อยู่เอาเลยเอาเลย
เอาเอาบูบูบู บู <laughs>
ลิงไม่อยู่เอาเลยเอาเลย
มันจะ
ไปไปไปพี่เดี๋ยวมันด่าพ่อเร็ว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 
แย่ แย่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 แล้วแย่แล้ว แย่แย่แน่ๆเลย
เย่เลย
แล้วกูแล้วกูเป็นคนได้ด้วยนะไม่ใช่อะไรนะกูเป็นคนได้ไหม
ไม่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 พี่พี่ใช้มานานไง
อ๋อ
เฮ้ยพี่พี่พี่แรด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 นี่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 
อุ้ยรอรอก่อน skill ยังใช้ไม่ได้กูใช้ไปเมื่อกี้มาสิบวิประมาณสิบวิประมาณสิบวิ
อยากงัดอยากงัดหน้ามันว่าเฮ้ยมันบอกเอาไปซอยต้น
มึงไปใช้กับพวกไอตัวแท้งไม่เจยังไม่ดีกว่าเลยแบ็ค
นี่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 เฮ้ยแรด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 ใจเย็นพี่พี่พร้อมยัง
ไอพวกตัวแท้งเนี่ย พร้อมแล้วพร้อมแล้วเอาเลยเลย
เอาเลยนะเอานี่นี่เอาเลยพี่นี่เอ้ยมันแม่นมันแม่น
เฮ้ยเฮ้ยมันพุ่งหนีอ่ะไอ้แบ็คมันพุ่ง
เฮ้ยมันพุ่ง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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนึ่งตัวหนึ่งตัวไอ้สองตัวสองตัวสองตัวอีกตัวอีกตัวอีกตัวนึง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 อีกตัวนึง
โยนเข้าไปอยู่โยน ต่อต่อต่อช่วยอยู่ช่วยช่วยอยู่ช่วยอยู่ จะแตกแล้วจะแตกเออ
อีกไอ้สามตัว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 ไว้สามตัวไว้ มาดิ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 ก็ไม่ได้หมูหมูนะครับก็ได้หมูหมูนะครับไม่ได้เล่นนานก็ไม่ได้หมูหมูนะครับมาดิมาดิครับมาดิครับมาดิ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 นี่แซ่
แบ็คต่อเลยต่อเลยต่อเลยแบ็คต่อเลย ตายกับยกแก๊งเลยว่ะ
แซ่ตีตูดเด็กเฮ้ยป้อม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 เอาป้อมก่อนนะครับเกมนี้เราต้องชนะด้วยป้อมนะทุกคนแต่ว่าถ้าถ้าคิวเยอะเราก็แบบ <laughs> นั่นแหละมันก็ไม่ได้ชนะมันแค่สะใจเฉยๆเว้ยมันไม่หน่อยแหมแหมมันเยอะมันเยอะเฮ้ยตอนนี้ผมค่าเจ็ดคิวนะครับน่าจะค่าสูงที่สุดในทีมโอ้ยธรรมดา
ไม่มี กู support กู support ก็เป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยแบ็คมากลาง
เฮ้ยพี่พี่เอาเลยเหรอเฮ้ยเอาเลยเหรอเฮ้ยเอาได้ได้พี่พี่ไปขโมยไปขโมยบูลิง
นี่ไงเปิดก่อนนะ
<laughs> เฮ้ยขนาดผมไม่ได้เล่นมาเกือบปีนะเนี่ยเกมเนี่ย
มันปล่อยเหี้ยอะไรกลางป่าวะนั่นนะไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ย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 อุ้ยถ้ามี flicker นะมันตายไปแล้วพี่ระวังนะพี่พี่ระวังหลังนะเฮ้ยมามามาเฮ้ยเพื่อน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 ตีเพื่อนตีมานี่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 
แบ็คแบ็คจัด เออเดี๋ยวจังหวะนี้กูกลางร้อนไหม
เฮ้ยกล้าเปล่าเฮ้ยมันกล้าไหมเปล่ากล้าไหมเปล่า เฮ้ยเฮ้ยไม่ไงว้าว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 เอาเลยพี่มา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 
ปล่อยอยู่ปล่อยอยู่แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยสวยสวยแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกสอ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 งอีกตัวนี้อีกตัวนี้มานี่นี่ตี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 แตกสามแตกสามแตกสามเข้าเข้าป้อมเข้าป้อมพี่เข้าป้อมยิงป้อมยิงป้อมยิงป้อมเดี๋ยวพี่ยิงป้อมยิงป้อมยิงป้อมเฮ้ยเราจะชนะแล้ววะเนี่ย
แตกหนึ่งจะแตกสองแตกหนึ่งจะแตกสองแล้ว สวยสวยสวย ช่วยอยู่ช่วยอยู่ สวยสวย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเป็นไรวะ
<laughs> กูว่ากันแหละ
เฮ้ยพี่พี่ตีตีคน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 เอ้ยชนะเว้ยชนะเว้ยชนะเว้ยฮ่า
แตกไปเลย
แตกไปดีแตกไปดี ถือว่าสนุกสนานนะการที่เรากลับมาเล่นเกมเนี้ยเฮ้ย victory victory อันนี้ก็เป็นโหมด rank นะครับ <laughs> อยากจะบอกว่าโหมด rank
หมดแรงเหี้ยอะไรแบบ สภาพกูยังเข้าแรงไม่ได้เลยเหี้ยบอกร้องหมดแรงไอ้เหี้ย
เอ อ เอ็ม วี พี ว่า
ประตูแรงกูยังไม่เปิดเลยเหี้ย
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าพี่วินแก rank อะไรแล้วเอ้ยก็ไม่น่าดูแล้วแหละ ตอนแรกเราก็เห็นแล้วแหละว่าเขา rank อะไรนะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ วันนี้อาจจะมาแปลกๆนะ อาจจะแปลกทุกวันแล้วล่ะช่วงเนี้ย <laughs> โอเคไปละ
คิดไม่ออก